เจริญพร และอนุโมทนา กับสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่มาร่วมกัน ทำบุญในวันธรรมสวนะ วันพระ จะมีกิจกรรม ประจำก็คือ การทำบุญตักบาตร การฟังเทศน์ และในภาคเย็นก็จะเป็นการ สวดมนต์ เจริญจิตภาวนา ขึ้นไปให้ญาติโยมได้ เห็นได้ ระลึกเพื่อจะได้มาร่วมกิจกรรม เรามาทำบุญในวันพระได้ทำบุญตักบาตรได้ฟังเทศน์ได้เจริญจิต เป็นกุศล เป็นความดี เป็นบุญที่ญาติโยมทั้งหลายนั้น ได้เพิ่มเติมสั่งสมค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อย เจ็ดวันเข้าวัดทีหนึ่ง ก็มีข้อคิด มาเห็นมาทำ มาฟัง ในเทศก็เป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของสัมมาวาจา พูดอย่างไรแล้ว ให้คน เข้าใจความจริง มีความสามัคคี เป็นถ้อยคำที่ ควรจะพูดแล้วก็เป็นประโยชน์ ก็จะทำให้สังคมนั้น อยู่ร่วมกัน แบบสมัครสมาน ไม่ไปกล่าวเท็จ พูด คำหยาบพูดส่อเสียดหรือพูดเพ้อเจ้อ โดยเฉพาะคำว่าเพ้อเจ้อนั้น ฟังเทศแล้วก็ต้องแก้ สัมผับกับสัมพับ พอพานกับพอพึ่ง ก็ออกเสียง ก็ต้องแก้เดี๋ยวฟังไปแล้วไม่ถูกคนพูดก็จะจำไปในที่ ใช้อื่นๆมันก็จะเสีย ยิ่งเป็นนักเรียนบาลี มีความรู้ใน คัมภีร์ศัพทศาสตร์ การพูดการกล่าวก็ ต้องเอาสำเนียงออกมาใช้ ก็ขอแก้เพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้ข้อมูล ในกิจกรรม ของวัดต่างในทั้งที่ ปุณณวิทย์ได้นำมากล่าว ที่ทางหน่วยงานราชการจะมาใช้พื้นที่ในสงกรานต์ วันที่เท่าไหร่นะ สิบเอ็ดถึง สิบเก้าเลย สิบห้า สิบเอ็ดถึงสิบห้า ราชการจะมาใช้ กิจกรรม ช่วงเดือนเมษาเนี่ยสงกรานต์ สงกรานต์ก็เป็น มรดกทางวัฒนธรรม ที่ควรจะอนุรักษ์สืบสานประเพณี หน่วยงานราชการก็เลยมีหนังสือมาขอใช้พื้นที่ทั้งหมด ตั้งแต่หอบูรพาจารย์อาคารมหาวัชรราชธิดา หอปริยัติอาคาร หอสมุดเก่า สนามศาลาโบสถ์ อาคารมิ่งกุล แม้กระทั่ง ชาปนสถานหอประดับไฟด้วย แม้กระทั่งตรงสนาม บาสก็จะมีกิจกรรม กิจกรรมก็หลากหลาย ในเรื่องอาหาร นาฏดนตรีลิเก เป็นการสืบสานอนุรักษ์ในวัฒนธรรมประเพณี วันเปิดเป็นวันที่ สิบสอง เมษายน จะเปิดอย่างไร มีกิจกรรมอะไรบ้าง ของ ชุมชนก็มีของดีหลายหลายเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของชมรมนางในแอโรบิก น่าจะมีร่วมกิจกรรม ดังที่มีความประสงค์ก็จะแจ้งในอำเภอ ว่าชุมชนก็ มีความประสงค์จะร่วมในกิจกรรมในการเปิด ส่วนรำวงนั้นเปิดให้ทุกคน ใครพร้อมก็ ซื้อบัตร หรือจะยังไงก็ไม่แน่ใจ ก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติม ก็มาร่วมกันในกิจกรรม ส่วนในของวัด เป็นประเพณีที่ทำก็คือ สิบสอง ถึง สิบหก ในการทำบุญ ก็จะมีการคาบเกี่ยวกัน การทำบุญทำปกติ ดังเวลาที่ปรากฏก็คือ เจ็ดโมงสามสิบนาทีทุกๆวัน น่าจะมีเทศไหม หรือเทศไว้วันที่ สิบหก ดังที่เคยปฏิบัติ ก็ทำบุญ แล้วก็ นำอัฐิบรรพบุรุษ มาบำเพ็ญ ในวันที่ สิบห้า มีการทักษิณาแล้วก็สวดมาติกาให้ในวันที่ สิบหก พร้อมกับ แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน เพื่อที่จะทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษในฐานะเป็นกุลบุตรกุลธิดา ข้อหนึ่งก็คือ เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศไปให้ท่าน อาศัย สงกรานต์ทำบุญรวมญาติ นำอัฐิของบรรพบุรุษ มาร่วมบำเพ็ญกัน ใครที่อัฐิไม่มีก็จารึกชื่อ หรือโดยที่สุดก็ ระลึกนึกถึง จะนำรูปมา ก็ไม่ว่ากัน ถ้านำก็ต้อง มาหาที่ตั้ง ก็ต้องปรับเปลี่ยน แต่ถ้าอัฐิมาก็มีที่ตั้ง ก็จะสะดวก และในช่วง อาหารที่เคยเลี้ยงกันในตอนเย็น ก็ขอ ทบทวนหรือปรึกษาก่อนว่ามิเช่นนั้นก็เป็นช่วงกลางวันวันที่สิบห้า ญาติโยมทั้งหลายจะได้ รับประทานอาหารร่วมกันเล็กๆน้อยๆพบปะกันในช่วงสงกรานต์วันครอบครัว จะได้ไม่ขาดหายไป กิจกรรมทางราชการก็ว่าไปโดยรูปแบบของราชการ ของชุมชนก็ทำในแบบของเราแต่สับเปลี่ยนเวลา และในช่วง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นการ ส่งน้ำพระ เคยทำที่หน้าอาคารหอบูรพาจารย์ ปีนี้น่าจะ ได้ขึ้นมาทำบนอาคารนี้ เพราะพื้นที่ด้านล่าง ขอใช้ ก็น่าจะส่งน้ำพระ ด้านถ้าหันหน้าไปทิศตะวันออกก็ซ้ายมือเรานี่แหละ ก็คงจะใช้พื้นที่ ข้างบน ก็จะปรับเปลี่ยนไปให้เหมาะสมกับการใช้พื้นที่ของฝ่ายราชการกับประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนก็แจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบในเบื้องต้นก่อน ว่าจะปรับเปลี่ยนยังไง ก็คงจะเกิดขึ้นโดยฉับพลันเนี่ย เพราะว่าแผนที่รับทราบยังไม่ชัด ในการที่จะทำก็คงจะปรับไปตามที่ใช้แล้วเราก็จะดำเนินในกิจของเราก็แจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบในเบื้องต้นว่า ราชการได้มาใช้พื้นที่ในช่วงสงกรานต์วันที่ สิบเอ็ด เมษายนถึง สิบห้า เมษายน โยมไม่ขัดข้องนะ เดี๋ยวเอ๊ะ เจ้าวาดอนุญาตคนเดียวเลยชักไม่รู้เรื่องเลย อันนี้โยมรับทราบแล้วนะ ส่วน สิบสอง ถึง สิบหก ก็เป็นการทำบุญสงกรานต์ของวัดนางไอเหมือนเดิม ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมต่อตอนนี้ไป ตั้งใจกรวดน้ำรับพรพร้อมกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
พีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัต วันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวัสสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวัสสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสี ลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วาทานติอายุวันโน สุขัง พ ลัง